ปิดเบรกหน่อยแล้วปลาอะไร
พ่อเร็วปิดให้หน่อยดิเร็วเร็ว เฮ้ย
เอ้ยอย่าดึงเล่น
มันไปจริงแล้วแหละ
เอาดิ เอาเร็วๆ ปิดเบรกด้วย เร็วปิดเบรก
เฮ้ย อาหารมันได้ยังไงเนี่ย
เอาสั่งมาตอนไหนอะ
อ้าว
เอา พักก่อน
มาตอนไหนวันนี้อ่ะ
พักยกก่อน
ใช่ครับว่าเหนื่อย
เหนื่อยใช่ไง พ่อโดนทั้งค่าข้าว
คัน
ค่าคัน
ค่า
ดอลลาร์เบทด้วย
ออลเบตจ่ายเอง
<laughs> เอาเหรอ โอเคกินไปก่อนพักยกก่อนน้องไปพักยกก่อนเดี๋ยวไว้ลุ้นกันใหม่ ไป
กิน
ไหนชิมดิอร่อยไหมที่นี่
กุ้ง
อุ้ยกุ้งเบ้อเร่อเลยไหนดูโชว์กุ้งดิ ไหนโชว์กุ้งก่อน ใหญ่มาก ร้อนโอเคกินข้าวก่อนแค่เนี้ย
อิ่มแล้วทุกคนแล้วก็มาลุยกันต่อนะ
ปลาอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ท่าน่าเกลียดมากเลยลงไปเร็วๆ ดูท่าก็ดิ โอ้โหดู น่าเกลียดไปไหนเนี่ย อีกแล้ว ปลาอะไรอีกแล้ว
ปลาจีน
ปลาจีนอีกแล้ว
มันไม่มีแรงอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวพ่อไปหยิบครีมก่อน
เอาเร็วๆจ้า
ไหวเปล่า
เร็วจ้าแต่เวลาจ้า
โอเค โอเคโอเค
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
โอ้ตัวใหญ่ปลากินแล้วเร็ว เร็ว โธ่ดูดิ ชิวไปไหนเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเราเบรกก่อน
มา
โอ้ยมือ
ใครบอกปลาตะเพียน
หนูก็ว่าทำไมมันเป็นปลาตะเพียนได้ยังไงเนี่ย
อ้าวเหรอ
มันคือปลาจีน หนูเห็นลายดำแล้วอ่ะ
เหรออ๋อเดี๋ยวนี้เก่งแล้วไงตั้งแต่เบ็ดหักนู่นไปบอกกับกล้องเลย
ตั้งแต่เบ็ดหักก็เก่งแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหดิ้นดิ้นดิ้น เราก็ได้ปลาจีนเหมือนเดิมนะทุกคน
เพราะเราใช้
น้องปัง
ทำไร
เก็บส่งมาอยู่เหมือนแปลกมันโอ้ยเวียนหัว
ตลกไปเรื่อย
เวียนหัวเลย
ไหนเต้นเก็บทรงเนี่ย
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามที
มันเป็นยังไงอ่ะบอกเด้อาการมันเนี่ย
หัวมึน
หัวมึน
เปิดเบรกปิดเบรกนิดนึงได้ปะ
อ่ะนี่ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตัวที่4แล้ว
แต่ต้องไปลุ้นกันปลาอะไรไม่รู้ ใช่ไหม
ใช่ ปลาอะไรไม่รู้ไม่ใช่ปลาจีนแน่ๆแหละ
เพราะว่าใช่
ใช่ ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เชื่อสิ ใช่ เดี๋ยวดู <coughs> ปลาจีนอีกแล้ว ใช่ไหม
พ่อเร็วรับหนูก่อน
เดี๋ยวก่อน
เร็ว
เอาขึ้นมางัดขึ้นมาให้มันดูตัวดิ
เร็วพ่อ
ไม่เข้าหรอกไม่เข้าหรอก หนักก็สู้ไปสิ ปลาอะไรอีกอะ
ปลาจีนแล้วแหละ
ฮะ ปลาจีน
พ่อ พ่อดูนี่
<laughs> อ่ะปลาจีนอีกแล้ว
โอ้ มือ
เนี่ยเห็นไหม สรุปวันนี้เราได้อะไรบ้างเนี่ย
ก็ยี่สกไทยหนึ่งตัวแต่ว่าหลุด
ยี่สกไทยนี่มันแสบเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็มีปลาจีนหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวแปดตัวเก้า
เวอร์ตอนนี้เรา
สี่ตัว
สี่ตัวส่วนยี่สกไทยนี่
สี่ตัวก็รวมเป็นห้าตัวแล้วที่เราได้มา
ใช่
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
ยี่สกไทยนี่ทำแสบเนี่ย หลักฐานยังปากคาอยู่นะ
นี่
<laughs> ทิ้งอย่างเดียว
ตอนนี้เราเข้าสู่ช่วงเฮ้ยทุกคนเข้าในเฮ้ยทุกคนตอนนี้เข้าสู่ช่วงส่องสัตว์มาดูกัน
<laughs> ไหนอะไรมันคืออะไร
มันคือรูอะไรไม่รู้
เดี๋ยวมันก็มีงูยุ่งอีกหาแต่เรื่อง
มันคือรูอะไรไม่รู้
อะโธ่อย่าไปยุ่งนู่นดูปลา
เฮ้ย
เอ้ยอย่าดึงเล่น
มันไปจริงแล้วแหละ
เอาดิ เอาเร็วๆปิดเบรกด้วย เร็วปิดเบรก ปิดเบรกได้ไหมปิดเบรกอะ
เด็ดเอาเร็วๆเอาก่อนเลย
เอาเร็ว
หุย พ่อปลาอะไรอ่ะ ฮะ
ไปยี่สก
เฮ้ยเอากลับบ้านไหม
ไม่เอา
อ๋อถึงว่าทำไมแรงดีจัง
กินไหม
แรงดีมากคนบอกเลย หืมอย่างเร็วอ่ะ
โอ้
หุยพ่อ ทำไมปลายี่สกเป็นแบบนี้
เอาปิดคลิปเลยปิดคลิปเลย
ทุกคนอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องใหม่บ้ายด้วยนะ
โอเคไปลุยต่อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมนะ
โอเค